มาต่อครับคนดู มาต่อ EP ไหนแล้ววะลืมแล้วทุกคน EP 7แล้วมั้ง น่าจะใช่แหละเพราะว่าประมาณ EP 6นะครับ ก็จะมาต่อ EP 7นะครับ ต่อกับเกมนี้นะครับ ไปกันเลยผมก็จะไหวไหมนะ ผ่านมา 21 ด่าน เล่นมาตั้งนาน โอเค เหมือนมีดาบอะไรสักอย่างนึงผมรีบไปก่อน โอเค เหมือนมีไม้กระโปงกะลา เฮ้ยมือแต่ก่อนพี่ชายอย่าพี่ โอเค พี่ ขอโทษครับพี่ ผมไปก่อนนะพี่นะ เปียว โอเค ได้ดาวเพื่อ น้ำตามตีนเฮ้อ ผมไม่ได้น้ำตามตีนหรอกกระจกแทงอกเลยเนี่ย ให้ตาย มันคือเกือบแล้ว เกือบเหยียบแล้วจบเลยเนี่ย ตายหาแน่ มาต่อ 22 ครับ ทุกคนแล้วกูจะไปยังไง นอนใช่ไหม นอนน่าจะไหวอยู่ โอเค รอดอยู่ โอเคโอ้ เกือบแล้วอ้าวกูไม่ไว้ใจกับไอ้นี่นะ กูต้องรีบไปก่อนมันน่าจะมีไอ้นั่นอยู่อะครับ โอเค วิ่งไปเลยนะ คอยระหว่างนี้ผมไปเร็วๆเกือบกูรอดไอ้ควายนางโง่เหี้ย มากูรีบไปเร็วๆรีบขากูอีกชิบหาย โอเค ง่ายเกินโห มันก็ง่ายอะนะ ก็ไม่ได้ตึง เอาทิ้งกูอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน เอาขาเอาหล่นเอายิงไม่ได้เอา เฮ้ยระเบิด โอเคถึงใช่ สวยมวย มา23แต่ฉันไปใจอย่างแรง แบบไหนฉันกันไขว้ใจอย่างแรง โอ้ ให้ ไปหัก วันละ เดินไป เราไปก่อนในตอนนี้ ถ้ากูดาวกูก็ไม่ได้ด้วยนะชิบหาย ว่า ขอลงก่อนครับทุกคนขอลง เฮ้ยขอลงก่อน เอาระเบิดเล่นก็เล่นใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้ผมเล่นใหม่ครับต่อจากเมื่อกี้เลย มันจะ ดาวดิ ไม่มีดาวหรอกเมื่อกี้เห็นมีอยู่นะ อ๋ออยู่ข้างหน้าหนึ่งอันเคสวยมาผมเล่นเลยแล้วกัน เฮือ เอื้อเต็มคือบานโย่เฮือ เฮือไม่นะฉันอย่าไปตาย โอเค ผ่าน โอ้แม่แม่แม่ค้อนค้อนโอ้แม่ค้อน โอเคไปลุไปลุไปค้อนอีฟเลยกูค้อนหลุดเลยเรียบร้อยไปไป โอเคกระโดดลบโอเครอดมาดิ โอเคขึ้นก่อนขึ้นก่อนอืดโอเคพี่ได้แล้วน้องเอ้ยระเบิดไป โอเคถ้าหล่นไปกูตายแน่ๆอย่ามึงหล่นไปตอนนี้กูไม่อยากล่วงโอเค เฮ้ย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  โอเคไปไป ไปไปไปรอดอยู่ มามามาไหวอยู่ไหวชิวไหวชิว อืดโอเค แล้วขาคุณอะโอ้โหก็เกินไปมึงก็ขึ้นดีๆก็ได้ขาน่ะเฮ้ย แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยชิบหายกูร่วง มันขึ้นดิแม่เอ้ยมันก็ขึ้นให้กูดิควายเอ้ย โอเครอดแล้วทีแม่ด่าโคตรยากหายาก หลบได้ไอ้งูเอ้ยคิดว่ากูหลบไปได้ไงควายเหี้ย กูรู้แล้วกูรู้แล้วอะไร ปืนไงอะไอ้เหี้ยปืนไงโหเกือบแล้วกูรอดก็รอด เฮ้ยเอาดาวก่อนเออผ่าน จบแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย